ลูก golf เนี่ยมีความสัมพันธ์ไม่แพ้กับไม้ golf เลยนะครับ ลูก golf แต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นก็จะไม่เหมือนกัน เดี๋ยววันนี้เราจะมา test ในลูก Callaway ก็จะมี ERC Soft Warbird แล้วก็ Super Soft ตัวแรกก่อนเลยแล้วกัน ตัว ERC Soft นะครับ ตัวนี้เขาก็จะเคลมมาว่าเป็นลูกที่เล่นขอบกรีนได้ดีนะครับ ส่วนมากลูกเล่นขอบกรีนได้ดีนะครับ ก็ส่วนมากก็จะเป็นลูกที่ทำ spin ได้เยอะ feeling นุ่มนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัว Warbird นะครับ ตัว Warbird เนี่ยก็จะเคลมมาว่าเป็นตัวตีไกลนะครับ ตัวนี้เขาจะทำแกนกลางของลูกมาค่อนข้างใหญ่ ซึ่ง compression เนี่ยอาจจะแข็งหน่อยจะได้ ball speed ที่เยอะนะครับ ตัวสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว Super Soft ตัว All Round ตัวนี้ตีไกลแล้วก็มี feeling ที่นุ่ม ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากตัวแรกก่อนก็คือตัว ERC Soft เราก็จะ test สามอย่าง ลูกสั้นก็คือเดี๋ยวเราจะชิปในระยะ ห้าสิบ หลา ที่เมื่อกี้ตีไปนะครับก็รู้สึกว่าทำ spin ได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ปกติเนี่ยถ้าลูกบางลูกอะที่ spin ไม่เยอะเนี่ยเวลาผมตีในจอที่นี่ครับลูก golf มีโอกาสชนเพดานเลย แต่ถ้าอันเนี้ย launch ออกไปชนจอเนี่ยแสดงว่าลูกมีค่อนข้าง spin นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะมา test เจ้าลูก ER Soft ในเหล็กเจ็ดนะครับ feel ค่อนข้างนุ่มตามชื่อเลยครับ ERC Soft เดี๋ยวเรามาดูเจ้าตัว ERC Soft กับ Driver ไกลครับ ลูกนี้ไม่น่าใช่แค่ลูกเล่นขอบกรีนแล้วครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว Callaway Ballbird นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากเล่นขอบกรีนก่อนนะครับค่อนข้างชัดเลย spin น้อยกว่าตัวแรกแน่ๆครับ เพราะว่าลูก launch ออกไปค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวเราจะมา test ตัว Warbird ในเหล็กเจ็ดนะครับ ว่าระยะเป็นไงบ้าง feel จะค่อนข้างแข็งกว่าตัว ERC Soft นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดู Driver นะครับ เจ้าลูก Warbird จะตีได้ระยะเท่าไหร่นะครับ ไกลมากครับ อันนี้ไกลมากๆ carry สามร้อยสิบเก้า เลย ทั้งๆที่ club speed แค่ หนึ่งร้อยสิบแปด เองนะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับก็คือตัว Callaway Super Soft เขาจะบอกมาว่าเป็นตัวกลางๆ เดี๋ยวเรามาลอง test ดูว่ามันกลางยังไงนะครับ อ่า อันนี้น่าจะเริ่มกลับมามี spin อีกครั้งละ Feel คล้ายๆตัว ERC Soft นะครับ แต่นุ่มกว่าอีก ต่อไปนะครับ Super Soft ในเหล็กเจ็ด Feel เดียวกับ ERC Soft Super Soft ใน Driver ดูบ้างนะครับ อันดับแรกที่เห็นเลยนะครับในสามลูกนี้ ลูกตัวนี้ตี Driver Speed เยอะสุด Warbird ลงมาเหลือประมาณสัก พันสี่ร้อย ตัวนี้ลูกแรกโดดมา สองพัน เลยนะครับ ทำ fitting นะครับ เราจะเน้นดูในเรื่องของ backspin เป็นส่วนใหญ่นะครับ ลูกสั้นก็คือเลย ตอนนี้มาอันดับหนึ่งเลยก็คือตัว ERC Soft นะครับทำ backspin ได้เยอะสุดอยู่ที่เฉลี่ย แปดพันสองร้อย นะครับ ตัวรองลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับ เจ้าตัว Super Soft นะครับ ตัวนี้ spin จะลงมาเหลือ เจ็ดพันหกร้อย ก็ซึ่งถือว่ายังเยอะอยู่แต่ยังไม่เยอะเท่าตัว ERC Soft นะครับ ต่อไปในเหล็กนะครับ ตัวที่โดดไปแน่ ๆ เลยก็คือตัวนี้ครับ Warbird นะครับทำ ball speed ได้มากกว่าประมาณสัก สี่ถึงห้า ไมล์ Launch angle สูงขึ้นนะครับทำให้ลูก golf ไปสูงขึ้น แล้ว back spin เพิ่มขึ้นในเหล็ก อันนี้ซึ่งค่อนข้างเซอร์ไพรส์อยู่นะครับ ตีเหล็กได้ทั้งไกลแล้วก็ยังตกหยุดอยู่ เรามาดูในเรื่องของระยะ driver หน่อยนะครับ ลูกที่ทำระยะได้เยอะสุดก็แน่นอนครับ เจ้าตัว Warbird นะครับ ตัวนี้เขาเคลมมาแล้วอยู่แล้ว ซึ่งถ้าใครนะครับ มีปัญหาเรื่องตี driver backspin ค่อนข้างเยอะเนี่ย เจ้าลูกตัวนี้เข้ามาตอบโจทย์ได้เต็ม แต่เจ้าตัว Super Soft เนี่ยก็จะมีข้อดีนะครับ จะเหมาะกับคนที่speed ไม่เยอะนะครับ แล้วตี spin ไม่พอ อันนี้จะเข้ามาช่วยทำให้ลูก golf ลอยในอากาศนานขึ้น บางคนคิดว่า เฮ้ย เราตีไม่ไกลเรามาใช้ลูก Warbird เนี่ย สรุปสั้นกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าลูกหมุดเร็วกว่าการที่เราเลือกลูก golf เนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ย มันขึ้นอยู่กับการที่เรามา test ก่อนนะครับ ก็สามารถทดลองได้ที่ร้าน transview Sport Mall และที่นี่นะครับ Tour Performance Lab